หลังจากการโหวตอันยาวนานในส่วนเราก็ได้ deck ผู้ชนะมาแล้วซึ่งก็คือไทแรนสาย เฮ้ยแดนเจอร์เวิลด์สายไทแรนนั่นเอง สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมีผู้ช่วยตัวน้อยสีดำชื่อว่าอะไรดีให้ท่านผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันเนาะให้ช่วยกันตั้งให้ช่วยกันตั้งเอาไปเลยหนึ่งสองสามดอท แบมกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์วันนี้เราจะมาทำการระเบิดเด็คแดนเจอร์เวิลด์สายไทแรนกันนะครับโดยที่เด็กๆนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นในการโจมตี critical แบบดุจานไม่เกรงใจใครกับผู้ช่วยของเรา ไม่รู้ชื่ออะ ช่วยกันคิดแล้วกันเนาะมาช่วยเราในการพากย์คลิปนี้ด้วยนะ
ได้แล้วครับหงา
นั่นแหละไปเลยไปดูกันเลย นกอ่างไฟเตอร์ เราจะมาเริ่มจาก buddy สุดหล่อเท่ของเราก่อนซึ่งคือนี่ไต้ฝุ่นอันธการไทแรนเซอร์เบรัสเป็น monster size สองมี power ห้าพัน defense ห้าพัน มีสอง critical เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามสวมใส่ item ไทแรนไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราโดยจ่าย equip cost จากนั้นสลับกองการ์ดหลังจากนั้นเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และความสามารถสุดท้าย Counteract ในระหว่าง attack phase ของเราของ monster ที่มีคำว่าเซอร์เบรัสในชื่อการ์ดที่ไม่ใช่ไต้ฝุ่นอันธการไทแรนเซอร์เบรัสจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost จากนั้นสลับกองเราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับถึงจะ turn ละครั้งแต่ว่าถ้ามีอีกใบหนึ่งก็ใช้ได้อีกรอบเลย แต่เราจะ call มายังไงก่อนอันดับแรกต่อไปจะเป็น monster ของเรากันแล้วซึ่งเราจะมาเริ่มจาก buddy ของเราหรือก็คือไต้ฝุ่นอันธการไทแรนเซอร์เบรัสใส่ไปเลยสี่ใบ อ่าความสามารถเราอธิบายไปแล้วเนาะไปต่อ monster size สองใบต่อไปของเราคืออาร์เมอร์ไนท์เซอร์เบรัสเอใส่ไปเลยสี่ใบเป็น monster size สองมี power กับ defense อย่างละ หกพัน มีสาม critical มี call cost จ่ายหนึ่ง gauge act เมื่อเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่าเราสามารถนำการ์ดนี้เข้าสนามเฮ้ยนำการ์ดนี้เข้า soul ของอาวุธบนสนามเราได้ เมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul ของอาวุธ อาวุธนั้นได้รับ critical บวกสองและความสามารถสุดท้ายครับ Act Rolling Charge เมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul ของอาวุธเราสามารถจ่ายสาม gauge เพื่อให้อาวุธของเรานั้นบวกสาม critical จนจบ turn ไปเลยบวก crit ตีแรงๆทุบหัวแตก monster size สองใบต่อไปก็คืออาร์เบอร์ไดบัสเตอร์เซอร์บารัสเอใส่ไปเลยสี่ใบเป็น monster size สองมี power กับ defense อย่างละ เจ็ดพัน มีสอง critical มี call cost จ่ายหนึ่ง gauge act เราสามารถนำการ์ดนี้ในสนามเข้า soul ของอาวุธหนึ่งใบในสนามเราได้ ตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ของอาวุธอาวุธนั้นได้รับ critical บวกหนึ่งตามจำนวนการ์ดใน soul นั่นเองและความสามารถสุดท้ายตราบเท่าที่การ์ดอยู่ใน soul ของอาวุธเราสามใบหรือมากกว่าอาวุธนั้นได้รับ penetrate monster size สองใบต่อไปก็คือไทแรนเอลกาเซอร์เบรัสใส่ไปเลยหนึ่งใบเป็น monster size สองมี power เก้าพัน defense เจ็ดพัน มีสอง critical มี call cost วางทับ monster หนึ่งใบในสนามเราและจ่ายหนึ่ง gauge ไทแรนทุกใบในสนามเราได้รับ power บวก สามพัน critical บวกหนึ่งและได้รับ penetrate เมื่ออาวุธในสนามเราโจมตีเราได้รับพลังชีวิตสองหน่วยจากนั้นถ้าอาวุธนั้นมีสี่ critical หรือมากกว่าเราได้รับพลังชีวิตสามหน่วยไทแรนเอลกาเซอร์เบรัสมี double attack และ soulguard นั่นเองครับ ต่อไปจะเป็น monster size หนึ่งกันแล้วนะครับ ซึ่งใบแรกของเราก็คืออาร์เมอร์ไนท์คูก้าเอใส่ไปเลย สาม ใบ เป็น monster size หนึ่งมี power สี่พัน defense หนึ่งพัน มีสอง critical มี act เราสามารถนำการ์ดที่บนสนามเข้า soul ของอาวุธของเรา หากการ์ดที่อยู่ soul ของอาวุธ การ์ดได้รับ power บวก สามพัน และความสามารถสุดท้าย เมื่ออาวุธที่มีการ์ดได้อยู่ใน soul โจมตี เราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะฮะ แต่ว่าถ้ามี สี่ใบก็กด สี่ รอบ มี สามใบกด สาม รอบไปได้เลย ต่อไปจะเป็น monster size หนึ่งใบสุดท้ายของกองการ์ดเรากันแล้วนะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่ช่วยเราฮิวแล้วก็ช่วยเราจั่วการ์ดได้ด้วย ซึ่งก็คือไทแรนฮิลเลอร์ใส่ไปเลย สอง ใบไทแรนฮิลเลอร์เป็น monster size หนึ่งมี power สามพัน defense หนึ่งพัน มีสอง critical มีความสามารถไทแรนฮิลเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม หากเราสวมใส่ item อยู่ เราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และหากเรามีไทแรนใบอื่นในสนาม เราได้จั่วหนึ่งใบด้วย เราใช้ความสามารถไทแรนฮิลเลอร์ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเป็น monster ใบสุดท้ายของกองการ์ดเรากันแล้ว ซึ่งก็คืออาร์เมอร์ไนท์ลิตเติ้ลเดรกใส่ไปเลย สอง ใบ เป็น monster size ศูนย์มี power สองพัน defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical เมื่อการ์ดได้เข้าสู่สนาม เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ เพื่อนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop zone เราเข้า soul ของการ์ดหนึ่งใบในสนามเราได้ เป็นการที่เอามาช่วยเพิ่ม soul item ให้เรานั่นเองครับ ต่อไปจะเป็น item กันแล้วนะครับ ซึ่ง item ใบแรกที่เราจะใส่ก็คือ ขวานหอกเขี้ยวคีคิดจินกำราบมัน ใส่ไปเลย สอง ใบ เป็น item นะครับ มี power เจ็ดพัน มี สี่ critical มี equip cost นำการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเข้า soul การ์ดใบนี้ และจ่ายพลังชีวิต สาม หน่วย หากเรามี monster ไทแรนอยู่บนสนาม ไทแรนทุกใบในสนามเราจะไม่ถูกทำลาย และไม่ถูก rest ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง เมื่อเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม หากเรามี monster ไทแรนอยู่บนสนามทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ และเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับ ขวานหอกเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวว้าวว้าวขวานหอกเขี้ยวอัคคีคิดจริงกับรามมานมี double attack และ soul guard นั่นเองครับ เป็น item หลักของ deck เราเลย ขวานหอกเขี้ยวอัคคีคิดจริงกับรามมานมี double attack และ soul guard นั่นเองครับ เป็น item หลักของ deck เราเลย ต่อไปจะเป็น item ใบสุดท้ายของกองการ์ดเรากันแล้วนะครับ ว่าแต่จะช่วยฉันพากไหมเนี่ย
ไม่ช่วยแล้ว
ไปชู item ใบต่อไปของเราคือโองากำราบมันใส่ไปเลยหนึ่งใบ เป็น item นะครับ มี power ห้าพัน มีสอง critical มี equip cost จ่ายหนึ่ง gauge และ counter act ใช้ความสามารถนี้ได้ในระหว่าง turn ของเราเท่านั้นนะครับ เราสามารถจ่ายพลังชีวิตของเราไม่เกิน ห้า หน่วย เพื่อให้การ์ดใบนี้ได้รับ critical ตามจำนวนพลังชีวิตที่จ่ายจะจบ turn นี้เลย เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ ถ้าจ่ายห้าเลยก็บวกห้า cri เป็นเจ็ด cri ทุ่มหัวระเบิดไปเลยลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่เวทมนต์ของเรากันแล้วซึ่งเวทมนต์ใบแรกของเราก็คือโลมังกรลำเดียวกันแล้ว ใส่ไปเลยสี่ใบ เป็นเวทมนต์นะครับผมมี cast cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เพื่อที่เราจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge ให้นำ monster หนึ่งใบจากช่อง drop zone เราเข้าสู่ soul ของ monster หรือ item ในสนามเราได้หนึ่งใบครับเวทมนต์ใบต่อไปที่เราจะใส่ก็คือใบนี้พิธีอัญเชิญทวยเทพใส่ไปเลยสองใบพิธีอัญเชิญทวยเทพนะครับมี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบหลังจากนั้นถ้าเราสวมใส่ item อยู่จั่วเพิ่มไปหนึ่งใบเราสามารถร่ายพิธีอัญเชิญทวยเทพได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผมเวทมนต์ใบต่อไปก็คือคลื่นคำรามมารแห่งความหายนะใส่ไปเลยสองใบมีความสามารถเคาน์เตอร์หากนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบหากทำเราได้ชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งเลือดและจั่วการ์ดหนึ่งใบคลื่นคำรามมารแห่งความหายนะใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับเวทมนต์ใบต่อไปที่เราจะใส่ใน deck ก็คือสุดยอดแรงกดดันใส่ไปเลยสองใบยอดแรงกดดันนะครับร่ายการได้เมื่อบนสนามเรามีการ์ดที่มีค่า critical สี่หรือมากกว่าเท่านั้นจั่วการ์ดสองใบเราสามารถร่ายสุดยอดแรงกดดันได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผมเวทมนต์ใบต่อไปก็คือระเบิดจิตต่อสู้ใส่ไปเลยสองใบระเบิดจิตต่อสู้นะครับเราสามารถจ่ายพลังชีวิตตามที่เราต้องการเพื่อที่เราจะได้ชาร์จ gauge ตามที่เราจ่ายพลังชีวิตไปนั่นเองครับแต่ว่าเราไม่สามารถจ่ายพลังชีวิตเกินค่าพลังชีวิตที่เรามีอยู่ได้เด้อเวทมนต์ใบต่อไปที่เราจะใช้ก็คือการรักษาที่ต้องเสียใจภายหลังร่ายการไปนี้ได้เมื่อเรามีไทแรนบนสนามเราเท่านั้นนะครับมีแค่เข้าจ่ายหนึ่ง gauge counter นำไทแรนจากช่อง drop zone เราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือและเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจากนั้นหากใน turn นี้เราพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายนะครับเราจะได้พลังชีวิตเพิ่มอีกสามหน่วยเราสามารถร่ายการรักษาที่ต้องเสียใจภายหลังได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับเวทมนต์ใบต่อไปที่เราจะใส่ก็คือใบนี้ฝ่าวิกฤตใส่ไปเลยสองใบฝ่าวิกฤตนะครับผมมี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ร่ายการใบนี้ได้เมื่อพลังชีวิตเรามีห้าหน่วยหรือต่ำกว่านะครับเพื่อเราจะได้จั่วการ์ดสองใบเราสามารถร่ายฝ่าวิกฤตได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับเวทมนต์ใบต่อไปของเรานะครับก็คือเขี้ยวมังกรสลายพลังใส่ไปเลยสองใบร่ายการใบนี้ได้นะครับเมื่อเราสั่งการ์ดบนสนามเราโจมตีเพียงใบเดียวโดยไม่ได้ attack นะฮะและคู่แข่งร่ายการ์ดเวทมนต์จะมี cast cost จ่ายสอง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อที่เราจะได้เคาน์เตอร์ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายนั่นเองครับเวทมนต์ใบต่อไปจะเป็นเวทมนต์สุดท้ายของเอ่อแดนเจอร์น้องเถื่อเป็น generic ที่ก็คือ Disaster Palace ใส่ไปเลยสองใบ Disaster Palace นะครับร่ายการไปนี้ได้นะครับหากแฝงเริ่มต้นของเราคือ Danger World Legend World Dark Dead Dragon World หรือ Dragon Eye Counter จั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นได้ใช้ความสามารถจากด้านล่างนี้ Disaster Palace สามารถร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับอย่างแรกคือ stand item หนึ่งใบบนสนามเราไม่สิ stand item ทุกใบของเรานะฮะแล้วก็สุดท้ายจะจบ turn นี้การบนสนามคู่แข่งทุกใบไม่สามารถทำการ link attack ได้นั่นเองครับต่อไปจะเป็น generic กันแล้วนะครับซึ่ง generic ใบแรกที่เราจะใส่ก็คือใบนี้ตุ้ม Time Cell ถ้าพลังชีวิตของเราเท่ากับสามหน่วยหรือต่ำกว่าเราไม่ต้องจ่าย cast cost ของการ์ดใบนี้แต่จริงแล้วของ เอ เอส เนี่ยมันจะเขียนว่าเราสามารถนะฮะก็คือสามารถจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้ cast cost ของ Time Cell นะฮะจ่ายสอง gauge พลังชีวิตสองหน่วยจั่วการ์ดสองใบเราสามารถร่าย Time Cell ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ generic ใบต่อไปของเราก็คือใบนี้ป้าม มันชื่ออะไรนะ อ๋อบัดดี้เฮล บัดดี้เฮลนะฮะมี cash cost จ่ายสาม gauge เพื่อที่เราจะได้จั่วการ์ดสองใบแค่นั้นนะเพิ่มมือตึงๆ ต่อไปจะเป็น generic ใบสุดท้ายของกองการ์ดเรากันแล้ว ซึ่งก็คือ Future Card บัดดี้ไฟนี่ใส่ไปเลยหนึ่งใบ Future Card บัดดี้ไฟนะครับ สามารถใช้งานได้ทุก flag เลย และมีความสามารถนะครับเลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ จากนั้นเราได้ชาร์จสอง gauge และนำการ์ดบัดดี้ไปวางไว้ในช่องบัดดี้ Future Card บัดดี้ไฟนะครับร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเกมเท่านั้นนะ ความสามารถแรกนำบัดดี้หนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด และความสามารถต่อไปเคาน์เตอร์หากเราหรือคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่านำการ์ดไม้ตายจากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด และความสามารถสุดท้าย เมื่อเริ่ม attack phase ของเราหากการ์ดดีอยู่ที่ห้องบัดดี้จะจบ turn นี้บัดดี้บนสนามเราหนึ่งใบได้รับ critical บวกสองและการ์ดใบสุดท้ายของกองการ์ดเราซึ่งเป็นไม้ตายก็คือเซอร์เบรัสไวโอเลนเจเซอร์นี่เลย เป็น monster size สองนะครับเป็น monster ไม้ตายนะ มี power แปดพัน defense หกพัน มีสาม critical มี call cost จ่ายสอง gauge และนำ monster ไทแรนหนึ่งใบบนสนามเราลงสู่ drop zone เพื่อที่การ์ดใบนี้นะฮะจะมีความสามารถการที่ได้รับ critical เพิ่มตามจำนวน critical ของอาวุธในสนามเรานั่นเอง เป็นการสุดแรงเลยทีเดียวเชียวแบมวู้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการระเบิด deck ไทแรนสาย Raging ของเรา หรือว่าสายตีบวกคิ ก็ ต่อไปจะเป็นการ test list แล้วเนาะ ก็ไปชมกันเลย นกอ่าง Fighter โอเค ต่อไปจะเป็นการ test list กันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ Raise the Flag Danger World ไม่ได้คือไต้ฝุ่นอันธการไทแรนเซอร์เบรัส เอาละเอาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วกันเนาะอ่ะถ้างั้นผมจะจั่วการ์ด นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกใบหนึ่งหกชาร์จสอง gauge อืม เราเริ่มก่อนเนาะมือถือว่าโอเคเลยใช้ได้ใช้ได้ เข้า turn draw charge อ่ะ charge บัดดี้เราไปเลย อ่ะ and draw โอเค อืม ขอเริ่มจากการ buddy call ก่อนเลยฮะ นี่ buddy call ปุ้ง heal หนึ่งเลือดฮะ เข้าสนาม ทำการสวมใส่ item ไทแรนจากกองการ์ดหนึ่งใบฮะ โดยจ่าย equip cost ขอสวมใส่เป็นไหนหาก่อน อืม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 ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อ่ะเจอแล้วคิดจิงกับรามานฮะ แล้วก็สลับกองการ์ด นี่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  โอ้ยจะจาม <laughs> ผมจะจาม โอเค สวมใส่ฮะ เอาการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จะต้องจ่ายสามเลือดให้กับเออคิดจินด้วยเนาะ แป๊บหนึ่งจัดของก่อน มันไม่ตรง โอเค มือหนึ่งใบเข้า soul เอาเป็น อืม อ่าจ่ายสามเลือดก่อน อ่าฮะ เอาบัสเตอร์เข้า soul แล้วก็จ่ายสามเลือดฮะเซอร์บรัสครับผม เห็น item อ่า ไม่ ถ้าแปะ item มันจะได้ heal หนึ่ง item เป็น heal ฮะ ได้จั่ว วู้ถือว่าเจ๋งเลย อืม ไหนดูดิ อืม เอาเป็น ใบไหนดี อ่ะ ขอไทแรนฮิลเลอร์เข้าสนาม heal จั่ว วู้ วู้เจ๋ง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  ไรฮะ นี่ระเบิดจิตต่อสู้ ผมขอจ่ายพลังชีวิตตัวเองวืดเท่าไหร่ดี อ่ะ จ่ายเจ็ดเลือดฮะ เพื่อที่ผมจะได้ชาร์จเจ็ด gauge เลยทีเดียวเชียวล่ะครับ หนึ่งสองสามสี่ปุ๊บ ห้าหกเจ็ดอืม
ต่อไปขอทำการร่ายฮะบัดดี้เฮลนี่จ่ายสาม gauge เพื่อที่ผมจะได้จั่วการ์ดสองใบจั่วสอง แล้วก็ขอร่าย นี่ฮะฝาวิกฤตผมมีเลือดห้าหน่วยต่ำกว่าฮะจ่าย gauge จั่วสอง ยังไม่พอใจยังไม่พอใจผมขอร่ายฮะพิธีอัญเชิญเทพจ่าย gauge จ่ายเลือดฮะจั่วสอง อืม ทำอะไรต่อดี มือโอเคบัดดี้เฮลอีกรอบฮะจ่ายสาม gauge ชึบชึบชึบ อ่ะจั่วสองใบ อืมมาเดี๋ยวโอเคบัดดี้เฮล อ่า อะไรอะไรดี อ่ะลงมังกรเดียวกันแล้วฮะจ่ายเลือดฮะชาร์จ gauge เอา monster จาก drop zone เข้า soul อ่ะเอาเข้า soul item ฮะเอาบัสเตอร์เข้า soul อีก แล้วก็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  ไล่ฮะฟิวจการบัดดี้ไฟเสิร์ฟบัดดี้จากกองการเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือผมขอหยิบเลยนี่บัดดี้ของเราไทแรนเซอร์เบรัสขึ้นมือจากนั้นสลับกองการฮะแล้วก็ จะหลังจากใช้เสร็จเนี่ยก็จะแปะเข้า buddy zone เนาะแล้วก็ชาร์จสอง gauge อ่ะขึ้นมือ ชุบชุบชุบ อืม โอ้ ทำอะไรต่อดีเนี่ย เช็ค drop ก่อน โอ้มีเยอะมีเยอะใช้ได้ใช้ได้ อ่ะใช้ทำเซลฮะไม่จ่ายเขาโจสอง นี่สุดยอดแรงกดดันโจสอง เอาออกฮะไทเลฮิลเลอร์คอคูก้าเอฮะเอาเข้า soul item อืมคอฮะเซอร์เบรัสเอ เอาเข้า soul item ฮะใช้แอคถ้ามีเลือดห้าหน่วยต่ำกว่าเนาะแล้วก็ oversize ขวาด้วย คอบัสเตอร์ฮะเข้า soul อืม ไม่พอใจต้องมากกว่านี้อีกครับขอคิดก่อนอืม ยำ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  เอ่อ ทำอะไรดีมือก็ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วเราจะทำการใช้ ใบนี้ ดีไหม อืม นี่คูไกเข้า soul อีก แล้วก็ทำอะไรต่อดีที่ผมแล้วก็อะไรเยอะนี่ขอโทษเราผมคิดอยู่มือผมอ่ะคอลิตเติ้ลเรกฮะผมขอทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อเอาการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบเข้า soul ขอเอาเป็นเอาเข้า soul item ไอ้เหี้ยบัสเตอร์เข้า soul item ชวาบยัดเข้าไปอีกเยอะๆเยอะๆเลย อ่าโอเคหลังจากนั้นขอทำความร่ายไปดีฮะการรักษาต้องเสียใจภายหลังใจหนึ่ง gauge ผมขอเอาไทแลนด์จะ drop zone หนึ่งใบขึ้นมือขอเลือกเป็นเนี่ยไทแลนด์ healer แล้วผมจะได้ heal หนึ่งเลือดด้วยจุ๊บ อ่า ผมไม่ได้เจ็บนะ turn นี้ผมจ่ายเลือดไปเนาะมันต่างกับเจ็บเลือดเนาะโอเคแล้วได้ฮะลงมังกรเราเดียวกันแล้วชาร์จ gauge จ่ายเลือดด้วยเอา drop zone หนึ่งใบเข้า soul เอา monster นะ monster หนึ่งใบเข้า soul ขอเลือกเป็นเข้า soul item เอานี่เซอร์บัสเอเข้า soul โอเค อ่ะ โอเคยัด soul อืม ข้อเซอร์บัสเข้าสนาม search มันก็จริงๆก็เปิดดูกองเฉยแล้วว่าว่าในกองมันเหลืออะไรบ้างมันสามารถเปิดเช็คได้เนอะโอเคไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว อืม ต้องการมากกว่านี้อ่ะออกฮะ Little Drake อีกตัว เข้าสนามมาผมทิ้งมือหนึ่งใบเอา drop zone เข้า soul item ผมขอเลือกเป็น เซอร์รัสเอ จัด soul item อืม ว้าวโอเค แค่นี้ก็น่าจะ ผมก็น่าจะพอใจแล้วมั้ง ดีไหมเดี๋ยวเช็คดอกก่อน อืม อ่าโอเคผมพอใจแล้ว อืมอ่ะประกาศได้ phase ฮะใช้ skill ของไทแรนเซอร์บรัส buddy เราเพื่อเปลี่ยนร่างฮะปุ้งเป็น เฮลกาเซอร์บรัสครับผมจ่าย gauge ตอน item เราตีนะฮะเราจะได้ฮิวห้าเลือดเลยแล้วก็ไทแรนทุกใบในสนามเนี่ย power บวก สามพัน บวกหนึ่งคีแล้วก็ได้รับ penetrate ด้วยครับผมโอเคสับกล้องปุ๊บ อ่า โอเคต่อไปเราจะมานับ cri item ของเรากัน อ่าเดี๋ยวนับก่อนออกค่อยๆนับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเรามี soul อยู่เก้าใบฮะเราบวกไปเก้า critical แล้วก็เรามี Buster สี่ใบฮะก็คือเก้า สี่ สามสิบหก item เราบวกสามสิบหก cri แล้วเราก็จะมีเออีกสามใบบวกหก cri เป็นสามหกเป็นสี่สิบสอง cri item อีกสี่ cri ฮะก็จะเป็น เท่าไหร่วะเนี่ยเอาใหม่ ไม่ว่าเริ่มหลอนเลขแล้วเก้า เก้า สี่ เก้า สี่ สาม หกใช่ไหมสาม หกบวกหกเป็นสี่ สอง สี่ สองบวกสี่เป็นสี่ สองบวกสี่เท่าไหร่ สี่ หก สี่ หกบวกหนึ่งฮะสี่เจ็ด critical เอ้ย อ่าสี่เจ็ด cri อ่ะอ่าฮิวหนึ่งจัวสองรอบฮะฮิวหนึ่งจัว โอเค อ่าโอเคตอนที่สั่ง item ตีเนี่ยเราอย่าลืมฮิวห้าเลือดด้วยเนาะด้วย skill ของเอลกาเซอร์เบรัสแต่นี่เหมือนผมจะ ลืมหรือเปล่าใช่เหมือนผมจะลืมโอเคแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าผมมีเลือดแปดหน่วยแล้วกันเนาะตอนนี้โอเค item ตี double ฮะอันนี้คือสมมติว่าอ่าอันนี้คือผมขอสมมติว่าอันนี้เราเริ่มหลังเลยเนาะอ่ะจัวฮะ ก็ตีอีกเออ ก็มหาศาลรุนแรงมากฮะ อ่ะตี double อ่ะตี โอเค ถ้า ยังไม่พอใจเอาลง drop ฮะ จ่ายสอง gauge กลายร่างเป็น monster ไม้ตาย ปีสาม cri บวกกับ cri เราฮะเป็นสี่เจ็ดใช่ไหมเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้เหลือสี่หกแล้วมันจะลดลงมันจะลดลงก็จะเป็นสี่เก้า cri เข้าเอ้ยตีเข้าไปเลยอ่าสบายใจ อ่ะต่อไปเราจะมาทำการสอน combo แบบคนรีบกลับบ้านนะฮะก็คือรีบลำรีบกลับรีบเลิกโอเคโจหกเออชาร์จสอง gauge อ่ะเข้า turn draw อืม อืม เราไม่น่าได้ใช้ ใบนี้ อ่ะ and draw ขอทำการได้ฮะ future card บัดดี้ไฟเอ้ยเสิร์ฟบัดดี้ฮะขึ้นมือปุ๊บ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 อ่ะอาจจะละโอเคขึ้นมือสำหรับกองการฮะหลังจากนั้นก็ชาร์จสอง gauge แปะก่อนชาร์จสอง gauge คอฮะเข้าสนาม buddy gift อย่าลืม buddy gift ด้วยอ่ะแปะเทมาแปะนี่เลยองค์กับรามมานะรีบรีบรีบมากรีบสุดๆอืม ฮิวหนึ่ง จ่ายหนึ่ง gauge แปะด้วยโอเค skill ขององค์รามานฮะ เราจะทำการจ่ายพลังชีวิตตัวเองห้าหน่วยไปเลย อืมดีไหม อ่ะใช้ skill ฮะจ่ายห้าเลือดเหลือเจ็ดหน่วย ปุ๊บ item ระบบห้า critical เป็นเจ็ด ตูม อันนี้คือแบบเรียบร้อยมากๆเลยอะไรให้จั่วสอง
หลังจากนั้นครับขอได้ทำเซลล์ห้าจ่ายสอง gauge แล้วก็พลังชีวิตสองหน่วย
จั่วสอง ไหนอืม อ่ะขอเซอร์รัสเอโอไซฮะใช้ skill มีเลือดห้าหน่วยหรือต่ำกว่าเอาเข้า soul item ฮะอืม เอบัสเตอร์ฮะยาโซ item ปุ๊บ อืมอ่ะใช้ฮะเจ็บหรือเลือดชาร์จ gauge drop soul เข้า soul ฮะเอาเป็นมันต้องบังคับ monster เนาะอ่ะเอาคูก้าเอเข้า soul ชุบชุบ อ่ะ มับ อืม อ่ะคอบัดดี้คอยรอบ แต่ไม่ได้บัดดี้กิฟละอ่ะ skill ก็ไม่มี อืม เอาไงดีอ่ะใช้กินทิ้งไปเลยชาร์จฮิวโจว โอ้โจเกลือ <laughs> โอเคงั้นเราก็นับคีกันเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคีอ่ะ ตีไปสิบสองคี fighter จ้าอ่ะถ้าแข่งมิโลหรืออะไรกันเราก็ตัดเวทแค่นั้นนะคู่แข่งก็ตัวระเบิด ตัวระเบิดแล้วอ่ะแต่ว่ามันจะมีวิธีหนึ่งก็คือง่ายๆเลยแบบไม่ต้องไม่ต้องรำแบบเมื่อกี้อ่ะก็คืออ่ะสมมติผมขอรีเกกลับมาก่อน อืม เนี่ยอ่ะอยู่เหมือนเดิมมีอย่างนี้จ่ายห้าเลือดไปแล้วอ่ะ อ่ะตัดเวทกลับมาอ่ะตัดเวทกลับมา แล้วก็เมื่อกี้ไม่ต้องใช้เกียร์ลงสองตัวนั้นอ่ะไปกลับไปที่เดิม อืม อันจะเป็นเจ็ดคีย์เนาะโอเคประกาศไอ้แต่ phase skill ของเซเวรัสทำงานนะ เปลี่ยนร่างเป็น monster ไม้ตาย แป๊บหนึ่งหาก่อนเอาหมด ฮู้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน แบบอ๋ออยู่ใน drop อ่าแต่นี่อันนี้ขอสมมุติว่าอยู่ในกองเนาะอ่าสมมุติว่าอยู่ในกองถ้ามีก็อันนี้โดดมาง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาลำไม่ต้องเสียเวลาจั่วโดดลงมาเลยฮะจ่ายสอง gauge โป้ง แล้วก็ตีไปฮะรวมเป็นสิบ critical fighter ตีไปเลย สิบคี จับปุ้งสิบคีตามคู่แข่งตายนี่ตัดเวทอีกอ่า ก็จบไปแล้วฮะสำหรับ combo ง่ายๆของไทแรนด์เลยสายเลจจิ้งอันนี้เป็นสายตีเนาะมันเลยจะไม่ค่อยมีท่ากันให้ท่านผู้ชมเห็นเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตจะมีสายกันได้มาแน่ๆยื้อ เป็นกล้ามหนาเป็นก้อนเลยทีเดียวเชียวสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมไปดู deck list ด้วยอ่ะ
อ่ะก็จบไปแล้วครับสำหรับการระเบิดเด็คกับนกอ่างในวันนี้นี่คือ deck list ทั้งหมดที่ผมได้ทำการเล่นในวันนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวเราจะมีการโหวต deck กันในสัปดาห์นี้ด้วยนะไปรอชมกันได้เลยวู้